I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss. 'Cause I am not someone that you would wanna cross.
Let's go! I move quietly, like a shadow, there's a dark side to me. I work privately to go build and create my own dynasty. A new rivalry, it emerges ever so silently. But I got fight in me, so I squash anything that's trying me. I'm like, me versus you, I hope that you know what you're getting into. I got nothing to lose, so you better watch out, can't predict my moves. I'll make you irrelevant. I don't stop till I'm at the top settling. I live here like a local resident, and you know I ain't selling it. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot.
สวัสดีคนดูทุกคนครับผม ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกัน คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่น Honey Badger นะครับ อ่านว่า Badger ไหม Badger G dot เหรอ นะ ความแรงอยู่ที่ 32 damage เลย โอ้โห โคตรแรงอะแรงกว่า Arc Bar ที่ผมเล่นชอบเล่นอีกนะ ถือว่าเป็นปืนกลเบาที่แรง แรงเลยอะใช่ แรงมากแบบว่าวิ่งยัดได้เลยเนี่ยวิ่งยัดอัดตัวได้สบายเลย เป็นปืนใหม่นะ เป็นปืนใหม่ แต่ใหม่ใหม่สำหรับผมแล้วกัน แต่น่าจะเก่ากับสำหรับคนดูแล้วแหละ เพราะว่าปืนก็เข้ามานานแล้วผมไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะฉายาที่ผมจะใส่นะครับ จะเป็นคุม4กับฉายามีดนะ เพราะว่าผมลองปกติอะผมจะเล่นเวลาผมเล่น Arcade Bar จะใส่คุม4กับพกช่องสุดท้าย แต่ผมลองกับฮันนี่แล้วรู้สึกว่าไม่ work เลยมาใส่ฉายามีดดีกว่า แล้วก็ลั่น4ใครที่คุมปืนเป็นนะ แบบกะกระสุนหรือแบบว่าคุมปืนเป็นนะ ลั่น4ลองใส่ดูครับ ลองใส่ เพราะว่าฮันนี่รู้สึกว่ามันลั่นช้าไปหน่อยความรู้สึกผมนะ ใครเล่นลั่น4คุมปืนเป็นๆนี่คือแบบว่าโกงเลยนะ ผมรู้สึกว่าโกงอยู่นะ แรงอะแรงด้วย แล้วลั่นไวอะคือแป๊บเดียวรูดตัวแป๊บเดียวอะผมก็จะมาใส่คุม4กับฉายามีดให้ดูก่อนนะครับผม มา ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมจะเล่นทางโค้ง A แล้วกัน เพื่อนหลบออกมาอย่างนี้ อ๋อ นึกว่าจะมี สโคปจุดเป็นจุดเล็กไปหน่อยนะครับ เพื่อนโดนแล้ว เอา โอ้โห โอเค อันเนี้ยคนดูเนี่ย คนที่แม่นๆ คุมนิ่งๆก็คือ ไม่ต้องมานี่แบบผมเลยนะไม่ต้องมาเสียเลือดอะไรแบบผมเลย เมื่อกี้เสียเลือดไปเยอะมาก <laughs> โอ้ แกเกิน เนี่ยมันก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าคนเล่นหัวแบบเก่งๆนะ ได้อยู่เหมือนกันนะ ไม่ต้องมาอัดตัวเลย นะครับเพราะบางคนตัวเขาถึกอ่ะกว่าเราจะได้ก็ ดูเลือดผมดิ115เอง น่าเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ โอ้ผมก็เจ็บอ่ะ <laughs> โอเค บีบักเหรอ ระวังข้างบนนะจ๊ะ เพื่อนมากับเราหน่อยสิ สามแยก โอเค ทางยาวไหม ไอ้บน โอเค โอเค ในบี หมดยังในบีในบี บีวัก โอเค หมดละ ตรงนี้ เข้าบีคนหนึ่ง โค้งเอคนหนึ่งเพื่อนบีบักระวังนะ ในบี ลงแล้ว โอ้โห ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ ผมไม่เห็นได้ไงวะ <laughs> กระสุน ลั่นไม่ค่อยเร็ว ความรู้สึกผมนะ ความรู้สึกผมนะไม่รู้คนอื่นยังไงนะ โอ้โห ไม่ชอบเลยระเบิดอ่ะ ตายตายตายเต็มเลยข้างบน เอาที่เอาที่เนี่ย คือมันวิ่งยัดได้ วิ่งยัดได้เนี่ยยัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วก็ บวกกับ เล่นไกลก็ได้เหมือนกัน ข้างบนครับ เพื่อน โอเค วางบีแล้วกันนะ
Bomb has been planted.
โอ้เพื่อน
Chain killer.
เนี่ย โอ้โหเนี่ยผมคุมไม่ดีเอง ผมคุมไม่ดีเอง เฮ้ย เฮ้ย โดนซ้ำศพอ่ะ โดนซ้ำศพตายละ
Bomb defused.
เสียจุยอ่ะมาซ้ำศพกันได้ไง เนี่ยเมื่อกี้คือถ้าคนคุมดีๆนะเข้าหัวหรือไม่ก็อัดตัวแบบเรียบร้อยไปแล้วอ่ะผมคุมไม่ดีเอง หนึ่งคนไป โอ้ยเออ คุมไม่ได้ โอ้จบ เนี่ยพอตอน จริงฮันนี่ผมเล่นมาได้พักหนึ่งแล้วนะ แต่พออัดคลิปรู้สึกเก่งๆไงไม่รู้ <laughs> ผมชินกับ scope อาร์เฮดบาร์ พอเวลามาเจอ scope ฮันนี่อ่ะผมรู้สึกว่าคุมไม่อยู่ คุมไม่ถูกเนี่ยเห็นว่ามันออกสายๆอ่ะผมก็ยิงเหมือนอาร์เฮดบาร์เลยนะ ไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โห AS3 ก็แรงเช่นกัน เลือด115อย่าไปยืนวัดเลย ก็ ถ้าเล่นขัดใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ คืออยาก มาทำคลิปอันเนี้ยกะมาให้โอ้โห ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยหน้าเด้งเหรอ โหหน้าเด้งคนดู
Blue team win.
ก็ตัดจบด้วยการแพ้ไปนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้จะมา ทำ ฮันนี่แหละ ไม่เห็นมีใครจับเลยนะ มันเป็นปืนใหม่ที่ดีนะ เหมือนในนี่เลยอ่ะ เหมือนตอน AS3 เข้ามาใหม่อ่ะ แรกๆไม่มีใครจับเลย นะครับ ก็อยากให้มาลองเล่นกันดู ฮันนี่นะครับ ลองเอามาเล่นแทนAPC9 ก็ได้ ไม่รู้ว่ามันแทนกันได้ไหม แต่ลองดูครับ ลองเล่นกันดู ผมว่ามันเป็นปืนดี ปืนกลเบาที่ดี ในปืนหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันแรง 32 เลยอะ ถ้าเล่นขัดใจยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจกับมันเท่าไหร่ ฮันนี่ แต่มันดีอะ ทีนี้ก็ขอมาเชิญชวนให้เล่นฮันนี่กันนะครับ อย่าเห่าสไนรัวไม่พักเลย งั้นผมมาตรงนี้แล้วกันนะ อุ้ยดีนะเขาเลือดน้อยกันอ่ะ
Chain killer.
โอเค <laughs> เนี่ยมันถ่ายสบายเลยคุณดู อ่ะจริงถ้าโดนหัวถ้ายิงโดนหัวมันง่ายกว่านี้ไม่ต้องแบบว่ามานั่งปั๊มยาเลย อุ้ย อ๋อ
Headshot.
โอ้โห เนี่ยมันไม่โดนหัว จะได้อ่ะ นี่มันวิ่งยัดได้อ่ะ <laughs> มันเอาวิ่งยัดได้อ่ะเอาคิดเอาคุณดู มันดีไหม โอเคเราไม่ไปดีกว่า เราไม่ไปดีกว่า นะ โอ้โหถามจริงเถอะพ่อคุณเอ้ย ผมไม่ได้โนน ระเบิดเกียร์หนอ โอ้โหเรียบร้อยล่วง โอ้ยเพื่อนดันแล้วเพื่อนดันแล้วเราต้องไปแล้ว โอ้โห นึกว่าเพื่อนอยู่ เพื่อนร่วมไปแล้วเหรอ ไหนมีใครดันต่อไหม โอเคกล้าสไนไป เดี๋ยวไปด้วย มันต้องวิ่งไปด้วยกัน อ้าว กล้า กล้า โอ้โห กล้ากู ไม่กล้าแล้วกู <laughs> ไม่กล้าแล้วกู กล้าเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าแล้ว <laughs> หนึ่งหัวครับ ฟุกฟุกแบบฟลุกฟลุก ไม่ออกไปแน่นอนบอกเลย โอ้โห คนนู้นก็รัวสไนกันเกิน ยาวอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เพื่อนดูอยู่ไหมยาว เอ้าโอ้โห เดี๋ยวห้องเขียวไปแล้ว สวยครับ เยี่ยม แรม ดันบ้าน เขาได้ยิน โอเค สวย เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ แต่มันควรดีกว่านี้ คนดู <laughs> มันควรดีกว่านี้ ควรดีกว่านี้ ลองเอาไปเล่นครับ อย่าเมินมันเลย อย่าเมินมันเลยนะจ๊ะ ปืนเนี้ย เฮ้ย โอเค โอ้ ไม่ชอบเลยอ่ะ แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ็บ สวย อ้าว สุดท้ายพอดี เนี่ย ถ้าคุณเป็นอ่ะ ลั่นสี่อ่ะ ยิงแฮกตรงนั้นน่ะ เนี่ย มันควร ถ้าลั่นสี่น่าจะตุยเร็วกว่านี้ครับ โอ้ ติด <laughs> ไลฟ์บ่อยติดคำว่าตุย โอ้โห อย่างเงา อย่างเรื่อง
Bomb defused.
เนี่ย
Blue team win.
คุณดู โอ้โห ผมจะตุยว่ะ สวยครับเพื่อน เอเหรอ เห็นชื่อเพื่อนหายอ่ะเออใช่ โอเค ถ้าเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้ยยิงเล็งอยู่ตรงนี้เหรอ อ้าว อะไรวะ ผมไม่เห็นได้ อันเนี้ยปืนดีนะแต่คนไม่ดีแล้วคนเล่นไม่ดีนะ
All right, let's move out.
เฮ้ยอะไรวะผมมองไม่เห็นได้ไงอ่ะ
Fire in the hole.
โอ้เกือบตุยเกือบตุยเพราะตัวเอง
Headshot.
โอเคสวยครับ ชมตัวเองไว้ก่อนจะได้มีกำลังใจ เอ้าเพื่อน ทำไมทำอย่างนั้นหรอ เม้มอยู่นะตอนนี้ผมเม้มปากอยู่ <laughs> เนี่ยมันผมมองยากอ่ะผมมองไม่ได้ เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้กูตายกูตาย ไปดีกว่า
Bomb has been planted.
วางเอแล้ว ไม่น่ามาเกรงอยู่ตรงนั้นตั้งนานเลย เอเพื่อน เอครับเพื่อน
Double kill. Triple kill.
อีกอุ้ย โอ้จะถามว่ามีอีกหรือเปล่า <coughs> ให้คำตอบมาด้วยลูกตะกรัว
Mission failed.
ไม่มีแล้วนะ L ครับ L มี เพื่อนจ่ายไปแล้ว เฮ้ยเพื่อน ไปไหนแล้วล่ะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า วิกเด้งคนดูวิกเด้งคนดูวิกเด้ง อะไรก็แล้วแต่ ไม่ชอบเลยวิกเด้งอะ วิกเด้งหน้าเด้งเบเล่เด้งเนี่ยโอ้โห ผมโคตรจะแบบ ท้ออยากจะโยนปืนทิ้งเลยอะ เนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ
Headshot.
โอ้โหเกือบอุ้ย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  โอ้โหที่เงียบเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะคนดู <laughs> กำลังเกรง ผมมีแต่ตัวคมๆทั้งนั้นเลยอันตราย เมื่อกี้ก็ขา98มาส่องตรงนี้อีก โอ้โหเนี่ย ก็เกิน เป็นแมตช์แบบมันๆแล้วกันไม่รู้จะมันคนดูหรือเปล่านะ
Double kill. Triple kill.
<laughs> ผมก็ <laughs> ผมก็ <laughs> เฮ้ยผมก็เอาไม่ถูก แบบไม่รู้จะ ยังไงก่อนดี เรียบร้อยกูเตะ โดนเอาคืนหรือเปล่าไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเพิ่มเลือดก่อนจะเติมเลือดก่อนหรือจะเหลาเขาก่อน
Headshot. Chain headshot.
โอ้โห กระพริบ กระพริบไม่พักเลย
Shot. Chain headshot.
โอ้โหยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงอะไรของผมวะเนี่ย เฮ้ยกำลังจะเพ เดี๋ยวไม่เป็นช่วงสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าผมว่าจะนี่อยู่นะ
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยวฮาดีปิดว่ะฮาดีไปเจ็บปิดว่ะ ไม่เป็นช่วงสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวผมลองสักรอบหนึ่งลอง เป็น ลั่นสี่ให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับขอลองในเดธแมทแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าบอมรู้สึกว่าเนี่ยหุ้ยตุยไหวเนี่ยน่า
Double kill.
เนี่ยอะไรคนดู เฮ้ยเอาว่า วันนั้นผม ยิงไม่ได้ยิงอย่างเงี้ย ผมยิงไม่ได้เล่นไม่ได้อะ แต่เมื่อกี้น่าจะฟุกแหละ <laughs> น่าจะฟุกแหละ เดี๋ยวลองดูดิเนี่ยดีกว่าเดิมใช่ป่ะ
Chain headshot.
โอ้ C7 ปืนมานานแล้วนะแต่ผมก็เพิ่งทำคลิปนี่แหละแต่ผมก็เล่นตั้งแต่ที่เข้ามาแหละ ที่ปืนเข้ามาใหม่ๆอะ แต่ผมเพิ่งมาทำคลิปเนี่ย
Helmet protection.
ก็ขออภัยด้วยครับผม ลองดูครับสองฉายานี้ เฮ้ยลากเมาส์ไม่ไป เมาส์สุดโต๊ะเลยเมื่อกี้ <laughs> ลองดูครับสองฉายานี้ก็คือเป็น คุ้มสี่ ลั่นสี่ครับลองดู
Triple kill.
เนี่ยแต่เน้นอัดตัวนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าลั่นสี่แล้วคุม เล็งหัวได้ก็ลองดูครับ ไม่แย่เลยไม่แย่เลย
Chain killer. Chain killer.
ไม่แย่เลย วิกจอเกาะ วิกจอเกาะ damage ก็ได้นะ
Headshot. Chain killer. Chain
หุ้ยโอ้โหเรียบร้อยล่วง แต่ ข้างในไม่ต้องหรอวะโอ้โหเนี่ยโอ้เจ็บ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 อย่าอย่าอย่าทำแล้วโอเค ผมเล่นที7ผมก็ใส่ลั่น4นะ ลั่น4มีด นะ เดี๋ยวลองที7 อันนี้ฉีกออกมาแป๊บนึงขออนุญาตฉีกออกมาแป๊บนึง <laughs> ตัวเขาก็พริบอ่ะ พริบไม่พักเลย
Double kill.
ดูอ่ะ โอเค
Triple kill. Chain killer. Headshot. Chain headshot.
เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ
Chain headshot.
โอ้โหเรียบร้อยล่วง <laughs>
Protection.
ไม่ลืมเลยโอเคกลับมาฮันนี่ครับกลับมาฮันนี่ต่อ นะ เมื่อกี้บอกให้รู้เฉยๆว่าผมก็ เวลาที7ผมก็เล่น ลั่น4นะครับ แต่ถ้าอาร์เคสบาร์ แล้วก็ อะไรล่ะ A3 A3 ไม่ก็ AS3 AS2 นะครับผมใช้คุม4แล้วก็ พกช่องสุดท้ายครับ
Headshot. Double kill.
แล้วก็สุดเยอะด้วยนะเนี่ยอ่ะ
Triple kill.
อุ้ยจะเหล่าซะหน่อย
Chain killer.
โอเคเพื่อน อ้าวโอ้จะปิดซะหน่อย
Win.
โอเคก็ Honey Badger นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยมาเล่นกันเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เห็นมีใครจับมาเล่นเลยนะครับ มีแต่น้อยมาก คือแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ 10% หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ก็ ถ้าถูกใจ ชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ การพูดหรือเสียง การเล่น ติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะก็เลยไม่รู้จะ พูดยังไง จะทำออกมาเป็นแนวยังไงนะครับ ก็มาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Honey Badger นะครับ แล้วก็ ผมมีไลฟ์สดทาง TikTok นะครับ ฝากเข้าไปด้วยนะครับ ผมจะมีทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ไว้ใต้คลิปนะ ฝากไปกดติดตามเข้าไปดู ไลฟ์ทักทายกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากเลยครับ Honey Badger ครับผม